นะ มันจะไม่มีปัญญาเลยที่จะแก้ปัญหานั้นนี้ต่างๆมันจะมืดแปดด้านเลย จะได้วิธีแก้ปัญหาเก่งสุดได้แค่ชั่วคราว แล้วไปเป็นปัญหาใหม่ ปูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายปัญหาเดิมก็แก้ไม่ได้สุดท้ายแก้ไม่ได้ทุกปัญหา เพ่งโทษอริยะคือเพ่งโทษอริยสัจสี่ พอเพ่งโทษอริยสัจสี่เนี่ยมันมืดไปหมดเลยตัณหานี่ โอ้โห ไม่กำจัดตัณหาความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนี่มันจะบังเอาไว้หมดจะเห็นถูกเป็นผิดเห็นผิดเป็นถูก ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่พยาสนาสูตรข้อที่แปดสิบแปดและข้อที่สองร้อยสิบสาม การเพ่งโทษอริยะคือเพ่งโทษอริยสัจสี่ เพ่งโทษนักบวชหรือฆราวาสที่ปฏิบัติอริยสัจสี่ได้ถูกตรง ไม่เชื่อว่าจะเป็นทางที่พาพ้นทุกข์ จะชิบหาย หนึ่งในสิบเอ็ดอย่างนี้ไปเป็นลำดับลำดับ หนึ่งไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุสองเสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้วสามสัจธรรมธรรมที่ดีแท้ย่อมไม่ผ่องแผ้วสี่เข้าใจผิดได้ว่าบรรลุสัจธรรม ห้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ธรรมอันประเสริฐ หกมีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง เจ็ดเลิกปฏิบัติธรรมเวียนกลับมาเลวต่ำช้า แปดเป็นโรคร้ายแรงหนัก เก้าเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านสิบตามด้วยความหลงผิดนี่เห็นถูกเป็นผิดเห็นผิดเป็นถูก เห็นไอ้สิ่งที่แก้ปัญหาได้ว่าแก้ไม่ได้เห็นสิ่งที่แก้ปัญหาไม่ได้ว่าเป็น สิ่งที่แก้ปัญหาได้เลยไปเอาแต่ตัวแก้ปัญหาไม่ได้ สิบเอ็ดย่อมเข้าถึงอบายความชิบหายนะทุกขติไปชั่ววินิบาตตกต่ำทรมานนรกเดือดเนื้อร้อนใจ มันก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานเท่านั้น อาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะก่อนที่จะไปอย่างอื่นเอาขอขอขยายเวลาไปสักนิดนึง เขาจะได้สอบ จะได้เข้าใจชัดตรงนี้ยกตัวอย่างให้ชัด ถ้าไม่ปฏิบัติอริยสัจสี่ไม่กำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากอริยสัจสี่คือเรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์คือตัณหาความอยากความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก สภาพดับทุกข์คือสภาพหมดตัณหา เป็นสภาพสุขสบายใจไร้กังวล ทุกสถานการณ์ กล้าที่จะหมดอยากกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก นะก็ หมดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้าก็สุขสบายใจไร้กังวลละ กล้ายินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากก็สุขสบายใจไร้กังวลตลอดเวลา ได้ นะมรรคก็ต้องคลาย สุขลวงทุกข์จริงออกไปวิราคะ นะก็คือคลายสุขที่ได้สมใจอยาก รู้ให้ได้ชัดว่ามันไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้มันเป็นทุกข์ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลต่อตนเองและผู้อื่นตลอดกาล นี่โดยย่อ มาดูว่าตัณหานะมันทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลอย่างไร ถ้าเข้าใจอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ในขณะที่คนมีความอยากในเรื่องชั่วหรือเรื่องดีแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ เราก็จะกลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก กลัวว่าจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปไอ้ความกลัวนี่แหละ ความกลัวนี่แหละมันชีวิตต้องเสียพลังไปสร้างความกลัวเสียพลังไปเกรงตัวบีบความกลัวออกพยายามดันออกร่างกายพังหมดเลย เพราะฉะนั้นต่อให้ได้ของดีแค่ไหนแค่ไหนเข้าไป จนร่างกายแข็งแรงเลยเนี่ย แต่กลัวมาแรงๆดอกเดียวเลยมันทำลายความแข็งแรงทิ้งหมดเลย เหมือนคนที่แข็งแรงแข็งแรงไม่เป็นโรคอะไรเลยไปตรวจภูมิต้านทานสูงที่สุดเลยไม่มีโรคเลย แต่ความกลัวมาแรงๆกลัวญาติที่รักที่สุดนั้นจะเสียชีวิตไปกลัวจะไม่ได้กลับมา เมื่อมี เหตุการณ์คนหรือ สิ่งต่างๆที่ตัวเองรักที่สุดนั้นสูญสลายไปไม่มีวันกลับมาอย่างนี้เป็นต้นโอ้กลัวจะไม่ได้กลับมาทุกอย่างหนักเลยเศร้าอย่างหนักเลยเป็นไงคนที่แข็งแรงที่สุดช็อกตายทันทีก็ได้ป่วยได้ทุกโรคทันทีก็ได้หมดเรี่ยวหมดแรงเลย นี่คือสัจจะอย่างนี้ จะเห็นได้ว่าไม่มีทางที่จะ สร้างสุขภาพให้ดีได้ ไม่มีทางที่จะสร้างสุขภาพให้ดีได้ถ้าไม่กำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก มันไม่มีทางเลยถ้าไม่กำจัดกิเลสตัณหาความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากไปเป็นลำดับลำดับ เท่านี้ก็แย่แล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่านี่เสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์ อันนี้ก็แย่สุดแล้วล่ะเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์เสียพลังไปเกรงตัวบีบทุกข์ออกเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกเป็นไง โดยหลักวิทยาศาสตร์นี่เวลาทุกข์ใจในกล้ามเนื้อจะไปเกรงตัวบีบทุกข์ออกนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะของดีก็เข้าไปเซลล์ไม่ได้ของเสียก็ออกไม่ได้ก็แย่ เซลล์ทำงานตลอดเวลาเกิดของเสียตลอดเวลาเป็นกรดเป็นความร้อนที่เป็นของเสียตลอดเวลาของเสียออกไม่ได้ก็แย่แล้วของดีเข้าไม่ได้ก็แย่แล้วเหมือนคนไม่ได้กินอาหารเนี่ยยังไงก็ต้องตายของ ของดีอาหารเข้าไปเลี้ยงชีวิตไม่ได้ก็ตาย เหมือนกับคนต่อให้กินอาหารไม่ปัสสาวะไม่อุจจาระไม่หายใจออกก็ตายมีของเสียน่ะ มันตายทั้งคู่แหละไม่รับอาหารเข้าไปก็ตายไอ้ตัวที่เป็นพิษ ที่เซลล์ทำงานตลอดเวลามันขับออกไม่ได้ก็ตาย ไม่หายใจออกไม่ ปัสสาวะไม่อุจจาระนะไม่นานนักตายคนเรา มันตายนะมันมีของเสียตลอดเวลานะเซลล์ทำงานเนี่ยของเสียไม่ออกตายนะ ของดีไม่เอาเข้าไปกินข้าวกินน้ำก็ตายอ่ะ ทีนี้พยายามเอาเข้าเหมือนกันละกล้ามเนื้อมันเกร็งค้างใจเป็นทุกข์อ่ะใจเป็นทุกข์กลัวกังวลหวั่นไหวกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้กลัวจะหมดไปแรงๆนะกล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบออกเป็นไง เลือดลมไหลเวียนไม่ได้แล้วของดีเข้าไม่ได้ก็เหมือนไม่ได้กินข้าวแล้ว เหมือนไม่ได้กินข้าวกินน้ำไม่ได้หายใจเอาอากาศเข้าไปนั่นแหละ เพราะของดีเข้าไปไม่ได้ของเสียออกไม่ได้ก็ตาย มันก็มีเท่านี้คนเราจะไปเป็นอะไร ทีนี้ซ้ำมันยังมีเรื่องร้ายเข้าไปอีกว่าเกิดสภาพอย่างนี้ขึ้นเมื่อกลัวกังวลหวั่นไหวจะเกิดอะไรขึ้นต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นไง เอาละเนี่ยไอ้ที่ ผลิตพลังงานมาเกร็งตัวบีบออกกลายเป็นกรดเป็นความร้อนที่เป็นพิษ พลังงานชุดหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์แต่ของเสียเป็นกรดเป็นความร้อนที่เป็นพิษเป็นพิษกลายเป็นภาวะร้อนเกิน กลายเป็นภาวะร้อนเกินเออก่อนไปถึงตรงนี้ก่อนเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนว่า อาหารหรือว่ายาในขณะที่กล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบทุกข์ใจออกบีบความกลัวกังวลหวั่นไหวออกเนี่ย อาหารและยาที่ใส่เข้าไปมันก็ใส่เข้าไปไม่ได้มันก็ไปกองอยู่ที่ใดที่หนึ่ง มันไม่กระจายไปทั่วๆให้มันสม่ำเสมอที่จะเป็นประโยชน์มันไปกองกระจุกไว้ที่ใดที่หนึ่งแค่นี้ก็เจ๊งแล้ว มันก็กลายเป็นไม่สมดุลไปเพราะยามันมากเกินไปตรงนั้นไอ้ตรงที่ไม่ได้มันก็ขาด จะเป็นอาหารหรือยาก็ตามไปกระจุกไว้ที่หนึ่งมันก็เป็นกลายเป็นไม่สมดุล กลายเป็นพิษกล้ามเนื้อก็ต้องไปเกร็งตัวบีบออกส่วนไอ้ตรงที่ไปไม่ถึงมันก็ไปเลี้ยงไม่ได้ นะเลือดลมไปเลี้ยงไม่ได้ก็แย่ตรงนั้น นะ อย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นพิษอีกแบบหนึ่งเป็นพิษแบบเย็นเกิน เนี่ยมันก็กลายเป็นพิษที่ไม่สมดุลแล้วก็แย่แล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ใส่เข้าไปก็จะกลายเป็นพิษทั้งหมด เพราะมันไม่สามารถกระจายไปทั่วๆได้มันไปกระจุกอยู่ตรงใดตรงนึงตรงนึงขาด ก็แย่แล้ว กลายเป็นเย็นเกินกลายเป็นไม่มีธาตุที่เป็นประโยชน์ ตรงนึงเกินมันก็แย่อีก มันไม่สบายทั้งนั้นนะขาดก็ไม่สบายเกินก็ไม่สบาย โดยธรรมชาติชีวิตต้องไปเกร็งตัวบีบความไม่สบายออก มันก็แย่ไปหมดเลยเลือดลมยิ่งไหลเวียนไม่ได้ใหญ่ก็แย่ไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่งเข้าไปรักษาก็เป็นพิษ แล้วมันจะเป็นพิษแบบโอ้โหทีนี้ไข้สันนิบาตที่หนักเป็นไงชีวิตเสียพลังไปเกร็งตัวบีบเอาพิษออกจะเกิด กรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษขึ้นมา เกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษขึ้นมากลายเป็นร้อนเกินจุดที่เลือดลมไหลเวียนไม่ได้จุดที่หมดแรงกลายเป็นเย็นเกิน นะเป็นอย่างนี้เป็นต้นพอเย็นมากๆชีวิตต้องผลิตพลังงานความร้อนมาสู้ความเย็นอีก กลายเป็นร้อนเกิน นะพอร้อนมากๆกล้ามเนื้อก็ต้องไปเกร็งตัวบีบความร้อนเกินออกจุดที่เลือดลมไหลเวียนไม่ได้ก็กลายเป็นเย็นเกิน กลายเป็นร้อนที่สุดตีกลับเป็นเย็นเย็นที่สุดตีกลับเป็นร้อนอย่างนี้วนไปวนมาวนไปวนมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเอ้าร้อนเกินใส่เย็นเข้าไปแก้เป็นไงเอาใส่เย็นเข้าไปแก้มันก็ ร้อนเกินใส่เย็นเข้าไปแก้มันพอดีแต่เสร็จแล้วเป็นไงจากนั้นมันก็มีเย็นแทรกอ่ะเพราะกล้ามเนื้อต้องไปเกร็งตัวบีบ ทุกข์ใจออกมีส่วนที่เลือดลมไหลเวียนไม่ได้มันกลายเป็นเย็นเกินไอ้เย็นที่ใส่ไปแก้ร้อนไปแสลงเย็นที่มันตีกลับ ทีนี้เราก็เอ้ามันมีเย็นตีกลับเราก็ใส่ร้อนเข้าไปแก้เย็นซะเป็นไงแต่ชีวิตต้องผลิตพลังงานมาเกรงตัวบีบเอาทุกข์ใจออกกลายเป็นร้อนเกินขึ้นมา ร้อนที่ใส่เข้าไปแก้เย็นกลายเป็น ไปเติมร้อนที่เป็นพิษอีกเป็นแสลงกันอีก สรุปแล้วมันใส่อันนึงก็ไปแสลงอันนึงใส่อันนึงก็ไปแสลงอันนึง กลับไปกลับมาอย่างนี้แล้วจะไม่รู้กี่ชั้นนะชั้นที่หนึ่งเป็นอย่างเงี้ย อ่าสารและพลังงานชั้นที่สองก็ตีกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยชั้นที่สามก็ตีกลับไปกลับมาเวียนอย่างเงี้ยชั้นที่สี่ก็เวียนอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหมันตีกลับไปกลับมามั่วไปหมดแล้วจะไม่รู้กี่ชั้นกี่ชั้น ใส่ยาตัวหนึ่งก็แสลงจุดหนึ่งใส่ยาตัวหนึ่งก็แสลงจุดหนึ่งใส่ยาตัวหนึ่งก็แสลงจุดหนึ่ง มันจะไปรักษายังไงอันนี้เขาเรียกไข้สันนิบาต มันรักษาไม่ได้มันรักษาโรคไม่ได้ นี่เป็นเหตุให้ ทุกวันนี้นี่ยังนะ คุณหมอแผนปัจจุบันในวงการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ท่านจึงพบว่าจ่ายยาหนึ่งไปแสลงยาหนึ่งจ่ายยาหนึ่งไปแสลงยาหนึ่งตอนนี้มันเกิดสภาพอย่างนี้ขึ้น จ่ายยาโรคกระเพาะมันไปแสลงกระดูกมันไปทำลายกระดูกยารักษากระดูกมันมาทำลายกระเพาะ ทำลายกันไปกันมาก็หมดทั้งกระดูกหมดทั้งกระเพาะ ยาโรคความดันก็ทำให้เกิดไตวายยาโรคไตวายก็ทำให้เกิดความดันเอ้า ว่าแล้วกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย มันชนกันไปกันมาอย่างเงี้ย ยาโรคปอดมันไปทำลายหัวใจยายาหัวใจมันทำลายปอดมันแสลงปอด มันก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ย ยารักษาโรคปอดเอ้าไปแสลงหัวใจรักษาโรคหัวใจเอ้ามาแสลงปอดเอาแล้วต่อไปเอามาก็ แสลงไปหมด เห็นไหมมันจะชนกันอยู่อย่างนี้แล้วตอนเนี้ย ในวงการสุขภาพพบอย่างนี้แล้วมันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ย รักษาอันหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งรักษาหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งรักษาหนึ่งก็เป็นอันหนึ่งเนี่ยกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นี่คือความจริงที่มีในโลก ก็เลย การรักษาโรคไม่ประสบความสำเร็จเมื่อไม่ได้มีอริยสัจสี่ แต่ถ้ามีอริยสัจสี่เป็นไงมันจะถึงจะไปได้เอาอันนี้ก่อนว่านี่ตกลงว่านี่เห็นไหมมันร่างกายก็แย่แล้ว นี่ไม่มีอริยสัจสี่ถึงขั้นกำจัดความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากได้นี่มันพังไปอย่างนี้เลย มันพังไปอย่างนี้ แล้วเป็นไงร่างกายก็แย่เลยใจก็เป็นทุกข์ ทุกข์แรงทั้งแผ่นดินเลยกายก็เป็นทุกข์อีก อยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีก โอ้โหเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเสียหายหมด นะ บันทึกเป็นวิบากร้าย ดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล พอวิบากร้ายมาวินิจฉัยไม่ถูกเลยทีนี้ว่าต้นเหตุเอ๊ะมันไม่สมดุลมันอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้างเนี่ยมันจะวินิจฉัยไม่ได้เลย พอจะวินิจฉัยไม่ได้เลยมันจะบังปัญญามันจะดับทำให้วินิจฉัยไม่ได้ว่าตกลงจะรักษายังไงแล้วมันซับซ้อนไปหมดอย่างนี้มันจะไปรักษายังไง มันรักษาไม่ได้วินิจฉัยไม่ได้เลย ว่ามันเกิดจากอะไร แต่พอเราเนี่ยแหละมันจึงตันเลยแหละ แต่พอเราก็ปฏิบัติอริยสัจสี่นะกำจัดเลยกำจัดความกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้กลัวจะหมดไปเนี่ยกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากเลย นะเป็นไง โอ้โหพอกล้าปุ๊บก็ใจไร้ทุกข์เลย เรากล้าเรายินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากเอ้าชีวิตมันจะไปทุกข์อะไรได้ตามที่อยากก็สุขอยู่แล้วไม่ได้ตามที่อยากก็ยินดีอีกสุขอีกไม่มีทุกข์เลย เอาไปทีละเรื่องไปง่ายโอ้สบายใจไร้กังวลโอ้ได้ความสุขที่สุขที่สุดในโลก ด้านร่างกายเป็นไงชีวิตไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกไปง่ายกล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกพลังกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลยโอ้ ในร่างกายก็ดูดสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงชีวิต นะแล้วเขาประสาทดีด้วยเขาก็โอ้โหตรวจสอบได้เลยอะไรเป็นโทษเขาสลายเลยสร้างเม็ดเลือดขาวสร้างอินเตอร์เฟอรอนมาสลายขับออกทาง ปัสสาวะอุจจาระเหงื่อไคลลมหายใจหูตาจมูกปากผิวหนังสลายออกได้หมดเลยก็สบายทีนี้ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นระบบประสาทก็ดี ทีนี้ก็ตรวจสอบข้างนอกได้ด้วยอาหารสมุนไพรวิธีการใดๆถูกกับเราก็จะสบายไม่ถูกกันก็ไม่สบายก็ไม่เอาอันที่ถูกกันเราก็รับเข้ามาดูดมาเลี้ยงชีวิตได้ดีสลายโรคขับโรคออกไปได้ดี แข็งแรงข้างในอย่างนี้แล้วเป็นไงนั่นแหละสมดุลร้อนเย็นจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะเขาสามารถสลายร้อนเย็นที่ไม่สมดุลออกไปได้ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น กล้ามเนื้อยิ่งคลายตัวเลือดลมยิ่งไหลเวียนสะดวกเพราะมัน ไม่มีพิษต้องบีบออกมันดีขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ อย่างนี้เป็นต้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นส่วนที่ยังไม่สมดุลอยู่เป็นไงมันก็มันก็จะไม่เพิ่มมันมีแต่ลดลง เพราะว่ามีแต่ใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปเรื่อยไม่ได้มีทุกข์ มันไม่ได้มีพิษเพิ่มมีแต่พิษน้อยลงน้อยลงน้อยลงยิ่งคุมพิษได้ มันก็ไม่ตีกลับไปกลับมาแล้ว คุมได้เลยอันนี้พิษเย็นอันนี้พิษร้อนอันนี้พิษร้อนเย็นผสมกันมันคุมได้เลยเพราะพลังเราเต็มแล้วมีแต่ควบคุมแล้วก็สลายออกสลายออกมันจะควบคุมได้ง่าย มันไม่ได้แกว่งเป็นเย็นเกินร้อนเกินร้อนเย็นพันกันเพราะมันไม่ได้เสียพลังไปเกร็งตัวบีบ ทุกข์ใจออก <coughs> นะพอเป็นอย่างนี้ก็จิตก็นิ่งพลังกายก็ ดี พอพลังกายดีอย่างนี้ปุ๊บก็คุมสถานการณ์ได้หมดคุมร้อนคุมเย็นคุมร้อนเย็นพันกันได้ก็ตรวจได้อันนี้เย็นเกินนี่ร้อนเกินนี่ร้อนเย็นพันกัน ก็สามารถแก้ได้ แล้วประสาทก็ดีรู้ว่าอะไรถูกกันไม่ถูกกันด้วย นี่คือพลังกุศลที่หนุน นี่คือกุศล ก็ยังมีกุศลอื่นๆที่หนุนให้คิดออกด้วยนะมีปัญญาคิดออกอ๋อ เราใช้อันนี้แล้วไม่ดีอ๋อเราใช้อันนี้แล้วดีมันจะคิดออก แล้วมีกุศลหนุนดึงตัวที่ถูกกันมาให้ด้วยโอ้นี่ถูกกันพอดี มันมีอะไรที่ลึกซึ้งซับซ้อน ลึกซึ้งซับซ้อนจริงๆแล้วโอ้โหลึกซึ้งอาจารย์เห็นแล้วลึกซึ้งจริงๆเลย นะเหตุการณ์ร่างกายเช่นใดเหตุการณ์เช่นเดียวกัน การประมาณการกระทำให้พอเหมาะในแต่ละเหตุการณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่นก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหมด นะอย่างนี้เป็นต้นจะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เรารู้ว่าทำอะไรจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองต่อผู้อื่นทำอะไรจะเป็นโทษทำอะไรจะเป็นประโยชน์มันจะรู้ นะอย่างนี้เป็นต้น นี่คือพลังที่เสริมหนุนที่ทำให้แก้ปัญหาได้ดี เพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีอริยสัจสี่เนี่ยไม่มีทางเลย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องปฏิบัติอริยสัจสี่เท่านั้น ถ้าไม่ปฏิบัติอันนี้ไม่ได้ เมื่อปฏิบัติอริยสัจสี่ได้ท่านตรัสเลยว่าจะมีการ คิดที่พอเหมาะพูดที่พอเหมาะทำที่พอเหมาะ นะทำอาชีพที่พอเหมาะ นะภาคเพียรอย่างพอเหมาะมีสติพอเหมาะมี การปฏิบัติอย่างตั้งมั่นที่พอเหมาะจะประมาณได้พอเหมาะ แล้วก็จะพ้นทุกข์ได้อย่างถูกต้อง นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ในมหาจตารีสกสูตรซึ่งเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เดี๋ยววันหน้าจะจะมาขยายรายละเอียดพวกนี้เพิ่มอีกทีจะได้เข้าใจได้ชัด นะอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่แหละ พอใจโอ้โหร่างกายแข็งแรงเหนียวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยทำแต่สิ่งดีๆโอ้ก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นดูดวิบากดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป กลายเป็นวิบากดีดูดสิ่งดีเข้ามาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล ดันสิ่งร้ายออกไปจากตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลเกิดปัญญาที่ดีเกิดองค์ประกอบที่ดีมันจะดีทุกอย่างอ่ะ พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมิกสูตรดีจนถึงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวโคจรดีเลยขนาดนู่นเลยฤดูกาลก็ดีอะไรก็ดีดีไปหมด <laughs> สรุปแล้วอริยสัจสี่ทำให้ดีไปหมด จนพระพุทธเจ้าตรัสว่ากองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลย่อมดับด้วยประการฉะนี้ในมหาขันธกะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่มากการปฏิบัติอริยสัจสี่ภายใต้องค์ประกอบของการ คบเคารพสานพลังกับหมู่มิตรดี คบเคารพแล้วก็สานพลังกับหมู่มิตรดี สัตบุรุษหมู่มิตรดีนี่แหละจะเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ นะ โอเคนะอาจารย์ก็ได้อธิบายรหัสที่สำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตเรานั้นได้ พ้นทุกข์อย่างถูกต้องถูกตรงนั้น มีสองประเด็นหลักๆหนึ่ง ต้องคบเคารพสานพลังกับหมู่มิตรดี คบเคารพสานพลังกับหมู่มิตรดี นะสัตบุรุษหมู่มิตรดีเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ จริงที่สุดและสำคัญที่สุดหนึ่งเดียวเลยที่จะพาชีวิตเราพ้นทุกข์ ที่พระเจ้าตรัสว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ข้อที่สองต้องปฏิบัติอริยสัจสี่ เป็นอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญา ที่เป็นอริยะนี่ก็คืออริยสัจสี่นี่แหละให้ถูกตรงไปเป็นลำดับลำดับ แล้วจะทะลุทะลวงการแก้ปัญหาจิตใจร่างกาย เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมทุกอย่างในโลกแก้ได้หมดทุกอย่างเลย ไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้ นี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ท่านจึงตรัสกับพระมาลุงกยบุตรว่าเราไม่สอนวิชาอื่นนะเราสอนแต่วิชาพ้นทุกข์เท่านั้น นี่คือสิ่งที่ท่านตรัสกับพระมาลุงกยบุตร นะ และทั้งหมดที่พระเจ้าสอนน่ะคือวิชา อริยสัจสี่ทั้งหมดนั่นแหละทุกสูตรนั้นเป็นอริยสัจสี่ทั้งหมดแหละถ้าท่านจะตัดเหลี่ยมไหนมุมไหนเท่านั้นเอง ผู้ที่มีปัญญาก็จะเลือกใช้บทธรรมให้เหมาะสมได้พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ นะ เอาละนะการปฐมนิเทศนะหลักสูตรนะประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกก็นะน่าจะได้เวลาพอสมควร นะก็ได้ปฐมนิเทศไปถือว่าเป็นการปฐมนิเทศแล้วนะต่อไปก็จะได้ท่านใดที่จะสอบเข้าก็จะได้สอบโอ้โหนี่ปฐมนิเทศก่อนสอบเข้าแต่จริงๆสอบเข้าแล้วนะตั้งแต่นู้นน่ะ สอบเข้าตั้งแต่สิบวันนั้นละในขั้นตอนการสอบสอบเข้ามาแล้วสิบวัน นะเรียนในค่ายพระไตรปิฎกแล้วก็ต้องมาสอบสัมภาษณ์ต่ออีกมันเป็นขั้นตอนการสอบอยู่ไม่เป็นไรถือว่าได้ความรู้ไปจะได้ตัดสินใจเดินหน้าหรือถอยหลัง นะอาจารย์บอกว่าเนี่ยสถาบันสถาบันวิชารามจะสอนอันนี้นะอริยสัจสี่นะสมดุลร้อนเย็นนะเป็นหลัก โดย ใช้หลักสิ่งที่ดีที่สุดในโลกห้าอย่างหนึ่ง คบและเคารพมิตรดีสอง มีอริยศีลคืออริยสัจสี่นี่แหละสาม ทำสมดุลร้อนเย็นสี่พึ่งตนห้าแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ห้าอย่างนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนะนี่เราจะไปการบ้านก็จะส่งการบ้านห้าข้อนี่แหละ นะเป็นหลักเลยนะ เอาละการ นะบรรยายปฐมนิเทศนะเช้านี้เอาไว้เท่านี้นะอ้าวขอขอให้พี่น้องทุกท่านประสบความสำเร็จในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันทุกท่านสาธุ